ทหารอากาศผลัดหนึ่ง
ดอนเมือง
อืม
ที่ไหน
ดอนเมือง
ดอนเมือง ไปวันไหน
เป็นวันที่ 1นะ1 พฤษภาคม
เสียใจหรือดีใจ
เฉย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 ๆมาก
เออ สู้
ท้อเลย รู้สึกท้อชีวิตจังเลย ท้อแล้ว
โอเค
ขอฝันใฝ่ ใน
พอยัง
ฝันอันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อ ไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ ทุก
มาส่งทหารใหม่ไปเข้าค่ายครับ ลูกชายไปที่อดอนเมือง
พ้องภัยด้วยใจทนง
จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยพอง จะยอมตายให้ เกียรติดำรง จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร
มันครับครบทุกอำเภอครับ
ไม่เรร วน
แต่ผมจะยอดแล้วผมจะเอาเขา
วังคิดกังขา
เงินเดือนเท่ากันไหมครับบี้เลี้ยงเงินเดือนเท่ากันครับ10,000แต่กินหลายกินหน่อยเรื่องของไผของมัน คือเขาหักค่าขับกับเขามือละอาจจะมือละ20 30 บาทกับร่วมละ60 บาท คือหารออกจาก10,000กับค่ากับเขาอาจจะ70 บาทนะครับอาจจะบ่แซ่บต่อ เขาซื้อกินมื้อจานละ40ดอก
บ่แซ่บพอ
มันบ่สู่40ดอก แม่ที่แม่ยังไม่รู้ ไอ้พวกที่ผมมาแจกเงินผมต้อง
ไม่ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่แรรวนภาวะพวังคิดกังขา
ไม่เคืองแค้นน้อยใจ ในโชคชะตา ไม่ เสียดายชีวาถ้าสิ้นไป นี่คือปณิธาน ที่ให้